สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ สวัสดีเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋า
ขอนอบน้อมนมัสการพระเถระเถระเนาะ พระสงฆ์สามเณร
ตอนนี้กำลังสิเข้าสู่การเอิ้นวิญญาณเนาะ ลำเอิ้นวิญญาณเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศเนาะ
แล้วก็หมอลำแพงสี ที่นี่เอื้อยใหญ่มื้อนี้
อยู่ช่องคุณอาเท็นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศเด้อ
ดวงวิญญาณของแม่ติ๊กเนาะ ของแม่ติ๊กว่าซั่น ผู้ที่ได้ล่วงลับไปในบางหันพี่น้อง มื้อนี้ก็หมอลำก็เป็นอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะ ได้มาประกอบส่วนในงานมื้อนี้
คนก็หลายหลายพี่น้อง
ก็ถือว่าร่วมแฮงร่วมใจกับเจ้าภาพมื้อนี้ ขอขอบใจทางเจ้าภาพเพิ่นนำกันและกันมื้อนี้ เอาตั้งใจเจ้าภาพเพิ่นบัดนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิลำอันเรียกดวงวิญญาณเนาะ
โอ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วเพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญ แล้วเพิ่นว่าบุญเด้อปางที่พระลามีได้สร้างก่อ ได้เฮ็ดบุญนำแม่ ได้เฮ็ดบุญนำพ่อ บุญหลายโนได้ส่งอยู่ มาสู่ แล้วรับเอาโนละยาย โอ้ยโน โอ้ย ละเด้อ สาธุเด้อเนาะ ดวงวิญญาณของแม่ติ๊กมื้อนี้เนาะ นอละวง ที่ได้ล่วงลับไป ถ้าว่าได้ยินเสียงร้องเสียงลำเนาะ ของลูกของหลาน มื้อนี้ให้มาฮับฮองปองเอาเด้อ ท่านแม่ติ๊กเนาะ นอละวง เพิ่นว่าพี่น้อง
บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ว่า
บ่ได้หนาวปานใดพี่น้องเนาะ เข้ามาก็อุ่นอยู่ คนก็เลย
ปัญญา ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา กล้าสุมศรัทธาพวกพ่อใหญ่ ผู้อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ที่มาร่วมจะร่วมงาน แขกต่างไกลไทยต่างบ้านได้มาร่วมกองบุญนี้แล้ว ศาลาคุณปัจจัยบัดต่อไปบัดพายซอย ศรัทธามีหลายร้อย รวมน้ำใจให้เป็นหนึ่ง ดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้แม่ผู้ตาย ตลอดน้องเอื้อยอ้ายสุขหมู่ลูกหลานเด่น มีพระสงฆ์องค์เณรแผ่เมตตาเด้อถึงเจ้า มีทั้งอาหารข้าวของกิน เจ้าศีลตอน โอ้ย มีเสื้อผ้าอาภรณ์ ทั้งเครื่องกินเครื่องใช้ก็เตรียมไว้คู่สุเน ปราสาทเผิ้งยอดแก้วหออาจหลังสูง มีลายกายกันพันเกี่ยว เหลียวดูแล้วมางามตาเอาดี ถึงว่าลาแล้ว บัดนี้สิลองเมืองลองเฮีย
บรรยากาศในงานพี่น้องเนาะ
ก่อนผู้ข้าสิได้
ฮ้านเฮาก็ได้ขายดี
ยา นี่คือขันมาลากองธูปทองเทียนไต้
คนก็เข้าหลายพี่น้องเอ้ย
ข้าขอขมาไว้ อย่าเพิ่งใจเอาโทษ อย่าได้
นั่งเฝ้าฮ้านพี่น้อง
ยังหลานโอ้หนอ แดนสาตุมทั้งหาพญายมรักษาดาน ให้ปลดปล่อย
เจ๊เฮาขายหมากกะโพดพี่น้อง เหลือเท่านี้แหละ เย็นอีหลีบ่ บ่มีฮอดคนเข้า โอ้
ยังบ่ถึงบ่อนม่วนมือสิกล่าวพรขาน เอาดอก
เจ๊เฮากำลังเฮ็ดเค้กอยู่พี่น้องเนาะ
นอละมุงผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณแก้วได้ยินเสียงลูกเอิ้น สาย
หัวหน้าวงลำ
โอ้ย แม่เอ้ย สิอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ ได้ยินเอิ้นให้ด่วนมา พวกลูกหลานได้แต่งบุญไว้ถ้าให้มารับไปนำ มีของหวานของคาวหมากพลูปูนเคี้ยว อีแม่เอ้ย มีของกินของใช้แพรสบาย พร้อมสิ่งมี พวกลูกหลานอยู่ที่ทำบุญให้แม่นส่งหา ดวงวิญญาณยังบ่ถึงสันฟ้า หลงอยู่ป่า โอ้ยคนเดียวบ่แม่เอ้ย
หาบ่อนนั่งพี่น้อง
โอ้ย อยู่ไสน้อดวงวิญญาณ อยู่นำนาอยู่นำหนอง อยู่เทิงภูเทิงเขาให้ด่วนมาได้ยินเอิ้น อย่ามัวเพลินไปนำจุ่ม นั่งเป็นซุม นั่งเป็นซุม เคี้ยวหมากดอน โอ้ย แม่ติเขาเอ้ย มาไวๆ แน่ถอน มาไวๆ แน่ถอน มาเอาไว้เจ้าส่วนบุญ
บ่หนาว บ่หนาว
หรือเจ้ามัวตั้งแต่บุญบ่ยินกูกเสียงขานสักบ่ อีแม่เอ้ย ก็เลยวานพระยาบง
คือยังบ่เห็นไผอยู่พี่น้อง
ส่งข่าวไปเถิงเจ้า
เจ้าของช่องว่าไง เจ้าของช่องนั่งเข้าร้านค่ะ
ประตูเปิดปอง ให้เห็นทางของน้องสองข้างปอง
ขายดีพี่น้อง ขายดีอีหลี
ให้ได้ยินลูกเอิ้นมา
ขายดีขายมา
บุญแม่ถอน แม่ที่เอ้ย
ส่วนหลายได้ขายแต่สาหร่าย เพราะว่าเด็กน้อยเขาชอบกิน
และขอให้สุขนั้นป่ามาจุ
เอาสิเมือแล้วติ
เจ้านั้น
เมียของเสี่ยพี่น้องเอ้ย เสี่ยว
โอ้ย แม่ที่เขาเอ้ย มาถึงบอน
อ้าย บ่เห็นร้านเจ้าของ ตายแล้ว
สี่ทางให้ยาสิลง อีแม่เอ้ย คันมาฮอดหัวไฮ่อย่าไปสนป่า
ไปเบิ่งใกล้ๆ ได้บ่ว่าพี่น้อง
ทางลูกหญิงลูกชาย ซุมโบโลลาเด้เจ้านั่งรออยู่ทางพี้ ดื้อผีเฮือนบ่ไขอา ทางประตู ນັ້ນເປີດປ່ອງ
โอ้ย หนาว
กะเลยฮ้องเรียกเอิ้นให้ผีบ้านเปิดไข เจ้าอย่าได้ปิดป้องทางเที่ยว ให้เพิ่นมาเอาบุญรับกุศลไปนำพร้อม เจ้าอย่าซ้อมกันดูสิ เวลากา
มาเต็มวงพี่น้อง
สิเบิดก่อน โอ้ยแม่ติ๊กเอ้ย มาไวๆ แด่ถอน มาไวๆ แด่ถอน เสียงค้องสิมุ่งมา ผู้อยู่ในเฮือนตีฆ้องให้แด่เด้อ 3 บาทเนาะ อีพ่ออีแม่คอยตีฆ้องให้แด่ 3 บาท ผู้ใดอยู่ในเฮือนเนาะ ລະຟັງສຽງໂມງຄ້ອງເທື່ອທີໜຶ່ງນັ້ນດັງມາ ເປັນສັນຍານເດີສຽງເຕືອນບອກໃຫ້ດວງວິນຍານຮູ້ ເທື່ອທີສອງ ພະຍາພົມເຫັນພ້ອມ ທາງພະພູມເອີ້ນມາບອກ ນີ້ຄືບຸນສ່ວນເຈົ້າລູກຫຼານສ້າງໄດ້ແຕ່ງນຳ ບາດຊິຊ້ຳສຽງຄ້ອງໂມງແມ່ນທີສາມ ຂໍໃຫ້ອົງພະອິນທາມາຮັບດວງວິນຍານເຈົ້າ ຂຶ້ນເມືອເນົາເບື້ອງຟ້າ ກັບກອງບຸນທີ່ໄດ້ແຕ່ງ. ໂອ້ຍແມ່ຕິກເຮົາເອີຍ ເຖິງຍາມເຊົ້າເຖິງຍາມແລງ ໃຫ້ມີຄົນຢູ່ຂ້າງ ຂົວຊ້າຍແມ່ນແຮມຄີ ຮັບກອງບຸນໄປມື້ນີ້ ເຈົ້າຢ່າຫ່ວງພະວົງດັງເດີແມ່ເດີ. ອີແມ່ເອີຍ ເຈົ້າຢ່າມົວມາຄິດຫ່ວງລູກຫຼານຢູ່ທາງພີ້ ແດນສຸຂາວະດີພົມມະຈາລີ ຊັ້ນສະຫວັນຍົງຍົມມາໂລກ ບໍ່ມີທຸກໂສກເສົ້າ ແລະເສົ້າຢູ່ສະບາຍ ລະບໍ່ແມ່ນເຮືອນຫຼືບ້ານ ວິມານທອງຄືຫໍອາຫານ ສະອາດຕາຄັນແທ້ແທ້ ວິມານແກ້ວ ແມ່ນ ส่วนบุญบ่มีเปื้อน แม่นลังสีโนละยาย โอ้ยโน โอ้ยนา โอ้ย
จบไปแล้ว
สาธุเด้อ ได้ยินเสียงร้องเสียงลำ
ลำเรียกดวงวิญญาณพี่น้องเอ้ย
จะได้กลับมาฮับเอาของบุญ
เสียงเพิ่นดีแฮง
ในมื้อนี้เนาะ ลูกหลานเจ้าภาพ
ต่อไปก็สิเข้าสู่โหมดหมอลำเรื่อง ไม่ใช่โหมดแดนเซอร์
เนาะ สร้างของบุญของกุศลไปหา
สิเข้าสู่โหมดแดนเซอร์ เฮาจั่งสิออกมาเบิ่งเนาะ
มาฮับฮองตอนเอา
อีหยังล่ะบัดนี้ อะไรคะ อะไรสิ อะไรเหรอ
เอื้อยใหญ่เนาะ เพลงสี
อะไรคะ
เนาะ
ขายเครื่องอุดหนุนนี่เด้อค่ะ ร้านนี้เลยจ้า ร้านนี้เลย นี่เลย ขายขนมข้าวต้ม น้ำดื่ม เบียร์เบอร์มีเบิด อย่าลืมนะจ้า จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ หาขายของเลย <laughs> น้องสาวพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ขอเฮียนเชิญเอาดวงวิญญาณของอีแม่ไว้ให้ขึ้นสู่สุคติ
แวะก่อน สิพาไปใส่ โอ้ย แวะก่อน <laughs> และบรรยากาศขายของมื้อนี้พี่น้องเนาะ แล้วก็บรรยากาศหมอลำเรื่องมื้อนี้
ลาแล้วเด้อพี่น้อง จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี